ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ ครับผม นี่ครับ มาถึงอ่างศิลาก็ต้องไปหา หาครกใช่ไหม นะครับ ตามหาครกอ่างศิลาครับ นี่ มาถึงอ่างศิลาก็ต้องได้ครกกลับบ้านครับ นี่ ครก นี่จะเอาแบบใหญ่เล็ก อืม มีหลายมีลวดลายก็มี ไหน ลวดลาย นี่แหละของถ้าเป็นครกนี้มันจะแพงอย่างนี้เลยนะแก้ว
เจ็ดร้อยแล้วกันตอนนั้นแปดสิบบาทนะกันเนาะ เดิมละ
พันสาม อืม
จะไม่เจ็ดร้อยป่ะ เออกว่าเดิมป่ะ
กำลังขนาด ตั้งเช่นน้ำพริกนะ <laughs> ตำแต่น้ำพริกเนาะตำพริกเฉยๆ
แต่ใบก็ใช้ลืมเลยนะตัวลูกสาม
เคาะหนึ่งก่อน
หกแปดก็คิดเป็นหกร้อยก็เป็นแปดสิบบาทเราก็ใช้ อันนั้นคือไม่ทาไม่เคลือบน้ำมันอ๋ออ่าแต่เครื่องนี่มันเวลาเราใช้เนี่ยมันไม่สกปรกนะพี่
ทำความสะอาดง่ายใช่ไหม
อ่าทำความสะอาดง่าย
ตัวนี้ใช่ไหมครับที่ว่าเคลือบ
ค่ะ
มาอ่างศิลาก็ต้องซื้อ
เจ็ดร้อยนะกำลังใช้ตกตีมือเนี่ยใช้ดี แต่แบบนี้
ตัวตึงอ่ะตัวตึง
มันจะย่องไปหน่อยนะ
จะมีลวดลายด้วยไง <laughs> มีลวดลายด้วย
กดไลค์นะคะเขาเก่งนะ
อืม เอ้ยหนักไง ใช้ตลอดชีวิตเลยเนี่ย
ไม่ย่อยนะ
<laughs> นะ
มันไม่ย่อยนะ
ใช้ตลอดชีวิตแหละซื้อไปที่นี่อ่ะ
ใช้เธอชั่วลูกชั่วหลาน
นั่นเอง แต่ตัวนี้จะมีลวดลาย
เอออันนั้นลึกสวยกว่า เออลึกสวยกว่าเออใช้ดีกว่า มันไม่กระเด็น เนาะ ไม่ค่ะนั่นแค่ลวดลายเขา ลายหินน้องแข็งไม่ต้องกลัว
เพียบเลยครับมีของเล็กของน้อยด้วยนี่ นี่ <laughs> ของเล็กมีสีสัน
มันลายหินนะน้องไอหินนั่นนะแข็งนะ ไม่ใช่ปาก ถ้าปากจะเป็นรอยปากนี่เป็นลายหินไม่ต้องกลัว
อันอันนี้เป็นรอยสกัดเอานี่สกัดเป็นลาย
สกัดลายไม่ลายนี่คือวาดปากเอา
ใช่ เอาวาดเอาเหรอ
อ่าวาดเอา
วาดแล้วก็นี่
อันนั้นลายหินใช้ดีใช้ไปเลยลืมเลย
อืม นี่เขาจะทำลวดลายหินเลย
มันยากเวลาโขกมันง่ายกว่ามันมันมันไม่
ไม่ไม่ ใช่ใช่ถ้าตื้นถ้าตื้นมันจะกระเด็นมันจะออก
เออมันไม่กระเด็น
จะออกข้างเยอะ นี่มีลวดลายด้วยอ่างศิลา
ลึก มันลึกดีกว่าเนาะ
ลึกดีกว่ามันมันไม่กระเด็น
มันไม่กระเด็นเอาตื้น
เอาได้ยังตัดสินใจเลือกเลือกนานๆก็ได้ไม่เป็นไร
เลือกเอา
เออเลือกเอา
ไหนหนูหยิบเอานะ
หมายถึง
อันนี้ลายสวยกว่า
โอ้ลายสวย <laughs> ยังติดลายอยู่ ยังติด
อันนั้นลวดลายลวดลาย
ยังติดลายอยู่จะเลือกลายอยู่นะ
หนูเอาฟองน้ำมาคุบพัดเอ้ยลุกพกหน่อย เดี๋ยวเจ๊ใจ แต่อันนี้มันจะลึกกว่ามันจะตื้นกว่ากันหน่อย จะเอาลึกเอาตื้นอ่ะ อาสากเปลี่ยนอันนู้นได้เอาไม่ได้เออ
เลือกสากได้เออ
ได้อันนั้นก็ได้
น้ำหนักเอาลองลองตามดู พิเศษลองวางข้างล่างตามนี้กันเลยนะ อืมลองตามดู อืม
เตี้ยก็สูง
นี่สุด ขวดง่าย
สองเสีย
ขวดง่ายนี่ นี่เห็นไหมกัดออกแล้ว เลี่ยมเลย โอ้น่ะเห็นไหมวางแรงก็ไม่แตกนั่นน่ะนะ กลัว
หายไปเถอะลืมเลย
กลัวแต่หักไงวางแรงไม่หักไง
ถ้าตกหักถ้าตำก็ตำไปเถอะ
อืม
และเวลาใช้ครกเวลาจะเก็บเนี่ยทำอย่างนี้
ครับอ่ะ
สากมันจะได้ไม่หักตก
ไม่กลิ้งอ่าทับไว้
อ่า ถ้าพี่เอาอันนี้ไว้ต่างหากอันนี้ไว้ต่างหาก หัก
นี่นี่
หักหมด
อ่ะลองตามดู
เอาใบนี้เนาะโอเคอ่ะ
น้ำหนักสากได้ยัง ได้ไหม
ต้องให้ครอบครัว
ครอบครอบครัวจะตามคุ้มไหมนะ พูดถึงครอบครัวอยู่บ้านจะตามคุ้มไหมนะ อืม กินฮะ ไอ้แก้วกินเอน้ำพริกกะปิเจ็ดวันเลยเอาไปไหม <laughs>
กว่าจะล่วง
มันติดมือตรงนี้ด้วยติดหลังมือ
ที่มันแคบอ่ะ
ติดหลังมือ ลดร้อยหนึ่งเงี้ยทุกใบ
ได้ร้านนี้แค่สิบ บาท กินเช้าเช้าประเดิม
ประเดิมประเดิมประเดิมร้านวันที่สิบหกด้วยวันนี้
เดิมชูประเดิมฉี่นะ โอ้ยพี่เอ้ย
เป็นไงบ้าง
อย่าพูดเลย ฉันขาดทุนมาสามปีอ่ะ
อืม
มันไม่มีคน
ครับครับมีคน
รายจ่ายแล้วมันเยอะ
นี่โอ้วาง <laughs> วางไม่กลัว นี่มีแบบ สีสันด้วยโดเรมอนอะไรนะ พวกไม้เขาเขาไปตำส้มตำนี่ส่วนมาก พวกไม้ก็มีเป่าฮื้อ
ไหนจ๊ะ เข้าไปดูพี่เข้าไปดูได้เดี๋ยว
โอ้มีราคาติดอยู่ มีราคาติดอยู่ นี่มีลายโดเรมอนมีอะไรนี่เพียบเลยนี่ ลายดอกไม้ลายสตรอเบอรี่ ลายแล้วนี่ปิกาจู
ใส่ลวดลาย
อืมลายเคโล ลายเคโลก็มีครับ ดอกอะไรวะเนี่ย ดอกดาวดอก ชบาป่ะ เพียบเลยครับครกหิน
ค่ะเขาถูก เจ็ดร้อยถ้วน
เออถ้าลึกมันลึกเกินนะ มันลึกแบบว่านะ
อืมมันลึกเวลา
อืม
นี่เขาเรียกทรงไอ้นี่ไงทรงกระเบือทรงสูง
มันร่วงอ่ะมันยาก มันมันจะติด มันจะติดตรงเนี้ย
อืม
เขาอะ
เวลาร่วงแล้วมันลึกตรงมือ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
หากว้างกว่า
เอามือปิดไว้เวลาตำมันแคบด้วยไง มันแคบ ได้ครกแล้วสบายใจแล้ว
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ปลาหมึกแห้งก็มีนะคะ
ครับผม นี่ครก อือ มีหลายอันนี้ขายครกนะครับ
ตรงไม้ครกดินก็มีครกไม้ก็มีนะ
อืมครกดินก็มี
ร้านนี้มีสารพัดครกเลยพี่
หินลับมีดก็มี อืม <laughs> หนัก ครก
ปีหนึ่งปีหนึ่งสามปีหนึ่ง
เออมีหนึ่งวันใส่คุ้มอะ เอาครั้งละบาทเราเจ็ดร้อยครั้ง อืม
ไม่เห็นมีอาหารขายอาหารอาหารกินกินอ่ะ หิวอ่ะ